สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง FX to Trade คลิปนี้ก็จะมารีวิวการถอนเงินของกองทุน FundedNext ในครั้งนี้ก็จะเป็นรอบที่ สาม แล้วนะครับ ในรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันภายในคลิปนะครับ ก็สำหรับกองทุน FundedNext ผมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ในโปรแกรมที่ผมสอบก็จะเป็น Express แบบ Non Consistency พอร์ต หนึ่งร้อย เค สำหรับใครที่จะสอบก็ให้ไปดูรีวิวที่ผมได้รีวิวไป แล้วก็จะมีข้อควรระวังยังไงบ้าง สำหรับใครที่จะสอบก็แนะนำให้ไปดูในคลิปก่อนนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นรอบการถอนครั้งที่แล้วนะครับ ผมทำ Profit ไปได้ทั้งหมด เก้าพันแปดร้อย ก็คิดเป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Target ก็จะมีรอบการเบิกไปแล้วทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ และในรอบถัดมาก็คือวันที่ สิบห้า เมษายน ก็มาเราเทรดครบรอบประมาณ สามสิบ วัน ก็ตั้งแต่ สิบแปด มีนาถึง สิบห้า เมษายนนี้นะครับ ผมก็ทำ Profit ไปได้ สี่พันหนึ่งร้อย ก็จะต้องมีวันเทรดขั้นต่ำที่ สิบ วันด้วยนะครับ สำหรับเงื่อนไขจากวันเทรด สิบ วัน ก็จะมี Daily Loss ที่ ห้าพัน แล้วก็มี Max Loss ที่ หนึ่งหมื่น สำหรับ Profit ที่เราทำได้ในรอบนี้ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อย ก็จะถูกรวมกับในรอบที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย โดยมี Target ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะให้ดูเปอร์เซ็นต์ win rate ที่ผมเทรดอยู่นะครับตรงนี้ ก็คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนอัตรา win กับ loss เนี่ย ก็จะเห็นอัตรา risk ต่อ reward ก็คือประมาณ หนึ่ง กว่าๆนะครับตรงนี้ Average loss ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ส่วน win เนี่ยผมได้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าเราเล่น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้า หนึ่งต่อสอง เนี่ย winning ของผมก็จะอยู่ประมาณที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ สำหรับใครที่จะเทรดเนี่ยก็ควรที่จะรู้ stat ของตัวเอง อย่างตรงเนี้ยเขาจะบอกว่า Detail Stat ซึ่งถ้าดูจากในคลิปที่ผ่านมาของผม ก็จะเป็นสิ่งที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอ ว่าเทรดเดอร์ควรจะมี stat เป็นของตัวเอง ก็เมื่อเราเทรดครบรอบกำไรแล้ว ก็จะมีเมลตัวหนึ่งแจ้งมาตรงนี้ Congratulations หลังจากที่เราได้รับเมลมา เราก็สามารถที่จะกด Withdraw ได้แล้ว ตรงนี้ ซึ่งในรอบนี้ผมได้ส่วนแบ่งทั้งหมด หกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ เมื่อเรากด Withdraw ไป ก็จะมี status ขึ้นว่า pending ในส่วนนี้ก็ให้เรารอนะครับ อย่างในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ผมใช้เวลารอประมาณ สิบ วัน แต่ในรอบนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วัน หลังจากที่เรากด Withdraw ไปแล้ว ก็จะมีเมลตัวแรกแจ้งเรามา ก็คือ Payout Request Received จาก FundedNext ก็กดไปวันที่ สิบห้า เดือน สี่ หลังจากนั้นก็ใช้เวลารอ เมลมาอีกทีนึงก็คือวันที่ สิบหก เดือน สี่ เมลอีกตัวหนึ่งมาบอกว่า Payout Request Accept ก็จะเป็นการยืนยันว่าทาง FundedNext เนี่ยได้รับยอดเงินแล้ว อย่างในรอบนี้จะเห็นว่าใช้เวลาห่างกัน หนึ่ง วัน ซึ่งในรอบที่ผ่านมาเมลตัวที่สองเนี่ยใช้เวลารอถึง สิบ วันเลยครับ สำหรับการถอนในรอบนี้ผมก็ถอนผ่าน Deel นะครับ ก็จะมีเมลจาก Deel แจ้งมาว่า A new milestone was added เมลตัวนี้ก็มาวันที่ สิบหก เวลา หนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นถ้าเราเข้าไปดูในหน้าของ Deel เนี่ย ก็จะมียอดเงินขึ้นตรงนี้ ในเมนู Contact ก็จะเป็นยอดเงินที่เราได้นะครับ หกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ส่วนใน Invoice History นี้ก็คือเป็นยอดเงินจากครั้งที่แล้วที่ผมได้รับมา สำหรับตรงนี้ผมก็ได้กด Mark as complete ไปนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าถ้าไม่กดเนี่ยจะได้รับยอดเงินหรือเปล่า ซึ่งเมื่อผมกดปุ่มนี้ไป ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า awaiting approval ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการรอยอดเงินของ FundedNext ที่จะจ่ายให้เรา หลังจากนั้นก็ใช้เวลารอสักพักนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ใช้เวลารอประมาณวันหนึ่ง แต่จากในเมลนี้ก็คือวันที่ สิบหก เดือน สี่ เวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบสอง นาที ก็จะมีเมลแจ้งว่า Milestone was approved ซึ่งในขั้นตอนนี้ยอดเงินก็จะเข้าในบัญชีของเราแล้ว สำหรับในการถอนครั้งนี้ ผมก็ได้ถอนเข้าบัญชีธนาคารในประเทศไทยนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้ครับ เวลาที่ผมถอนเงินก็คือ สองทุ่มสี่สิบเจ็ด นาที โดยวิธีการ Bank Transfer ซึ่งในนี้เขาบอกว่ายอดเงินจะถึงเราวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ดูตรงนี้ครับ ยอดเงินที่เข้าจริงๆ ก็คือเวลา สองทุ่มห้าสิบ ของวันที่ สิบหก ก็คือใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะครับ ที่เราโอนจาก Deel เข้าธนาคารในประเทศไทยของเรา จากยอดเงินที่เราทำการถอนก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็ตรงตามยอดที่เราได้รับมา ก็เดี๋ยวในหน้านี้ผมจะให้ดูสรุปผลการดำเนินงาน ที่ผมได้ทำการถอนทั้งหมด สาม รอบนะครับ ก็จะมี Account หนึ่งร้อย เค ค่าสมัครก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ตอนนี้ทำ Profit ไปได้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ผมก็ได้ส่วนแบ่งที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ที่รวมจากยอดทั้งหมดที่ผมถอนมา สาม ครั้ง ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือผมลงทุนไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็คิดจากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ สามสิบสี่ บาท ส่วนต่างเมื่อหักค่าสมัคร หกร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ผมก็ยังกำไรทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับเป้าหมายของการสอบ FundedNext Express Model ก็จะมี Target ให้เราทำทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เราก็จะได้ส่วนแบ่งที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นห้าพัน ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกับถ้าเราสอบผ่านก็จะได้ค่าสมัครคืน หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็รวมเป็นยอดเงินทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตรงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินรอบที่สาม ยังไงถ้าใครสนใจแล้วอยากจะสมัครสอบ ก็ให้เตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ดูเงื่อนไขในการสอบให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำผิดกฎเนี่ย เราอาจจะโดนยึดกำไรได้ และถ้าเราสอบผ่านเราจะได้รับพอร์ตจริง แล้วเรายังทำผิดกฎ บัญชีของเราก็จะถูกระงับนะครับ ก็อาจจะมองเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ